มี
ท่านเฮ็ดต่อมาแม่นบ่แม่ท่านเฮ็ดต่อข้างหน้ามาแม่นบ่
ตัวนี้มันบ่ทัน อันนี้ก็แม่ใช่แม่ถือเลข789น่ะ
อ๋อ
สามตัวแม่เลยได้อันนี้
เลยต่อข้างหน้า
เลข แต่ก่อนมันมีแค่ตรงนั้น
อืม
แต่ตัวบ้าน
ตัวบ้านซื่อ
แม่น
แต่ตัวบ้านของยามเว็นก็อยู่บ่ได้เนาะเพิ่นบ่มีหลังคาอันต่อจั่งซี้
แต่ว่ามันสิมีกระท่อมอยู่ตรงบ้านนั่น
อืม
ตรงบ้านกุตกาตรง มีกระท่อมอยู่นั่น มันสิอยู่ตรงนั้นมันสิมีต้นไม้ใหญ่
อืม
นี่มันสิเป็นโพนตรงนี้ มันสิมีต้นไม้ใหญ่อยู่ข้างหลังมันสิเย็น เป็นกระท่อมกระท่อมแบบนี้ล่ะ
แม่อยู่ในถังมีน้ำอัดลมบ่
บ่มีน้ำอัดลม
มีน้ำเปล่า
เอรา
มีแต่น้ำเปล่า
น้ำอ้อยกินได้บ่น่ะ
อันนี้กินได้นี่เอา
เย็น
ปุ่นมันแข็ง
ร้อนๆกินอย่างเย็นๆหวานๆติคือ
อัน
อืม
สิมีแรง
นี้กินบ่ได้เด้อันนี้
กินได้อยู่แม่น้ำปลา
น้ำปลา
ฮะ เพราะน้ำปลามื้อนี้ต้องไปเฮ็ดดองปูอะ
อืม บ่ตัวนี้ต้องใส่โซดานำจักหน่อยจั่งสิแซ่บ
อิหยังน้ำปลาเนี่ยโอ้ยเฮ็ดแบบถูกเลย
บ่แต่ว่าตัวนี้กินกับข้าวเจ้ามันหอมมันแซ่บเดะครับ
แม่นแม่มักเอาไปกินกับข้าวปุ้น
อื
ลองกับป่นกิน
ม
เอาไปเหยาะใส่ข้าวปุ้น
แล้วก็คุณก็แซ่บ
มันบ่เค็มมากเดะมันบ่เค็มมากหรอก
เนื้อมันเป็นหวานๆหอมๆอันนี้
มันหอมพร้อม
เอาไปดองอีปู
70อันนี้อิหยัง ปลาแดกบอง อิหยังคือหลายแท้ ปลาแดกบองคือหยัง ดมก่อน
พริกน้ำพริก
น้ำพริกหยัง
เป็นน้ำพริกน้ำแมงดาบ่เป็นแดงน้ำพริกตาแดงบ่
ให้จังดม
น้ำพริกเนาะ
อันนี้คือผัดๆนี่ล่ะ
เออนั่นล่ะน้ำพริกน่าจะเป็นน้ำพริกตาแดง
เนาะ
น้ำพริก
แม่ว่าแต่แม่นปลาแดกบอง
อืม
พู้นกระปุกนั่นก็บ่ทันได้เบิดได้กิน3 ปีแล้ว
น้ำปลาแดงมันแซ่บปลาแดกบองแซ่บ
มันบ่
กะลาบ่ให้เราไปปิดมาอีกมึงกินแหน่บักม่วงอีเปรียว
โอ๊ย เราสิกินหยังมีเสีย
หากินยากเด้อเมืองนอกก็บ่ได้กินเด้อนี่สิบอกให้ บักม่วง
อันนี้คือเว้าถึงคนเมืองนอกโดยเฉพาะ
แม่นเพิ่นกินหากินบ่ได้เด้บักม่วงเพิ่นหาซื้อซื้อก็แบบบักม่วงแช่ฟรีซแช่เย็น
แม่น แต่ว่าตอนนี้ล่าสุด
หน่วยก็แพง
โทรศัพท์เตือนแล้ว
ร้อนติ
แม่นครับ
บ่เอา15เลย คือพอกันใช้
ให้ยืมโทรศัพท์มีสามเครื่อง มันซื้ออีกหน่อยหนึ่งให้แม่บัญชี
คนถือบ่
ถือให้แม่แล้วเป็นตัวใส่อันตะขาดหน้าเด้
แม่สองเครื่องยังหลงหน้าหลงหลังเลย
แม่นซั้นคนลืมนี่บ่เห็นบางมื้อก็จนหาเอาจักอยู่ไส
คนว่าซั่น
ยามมันใช้งานอีหลีมันบ่พอใช้เดะ
อืม
สามเครื่องก็ได้
เพิ่นถ่ายคลิปเพิ่นก็ต้องมีสามเครื่องเครื่องหนึ่งไว้โหลดเครื่องหนึ่งไว้ถ่ายถ่ายต่อเครื่องหนึ่งก็โหลด
อืม แม่นแม่นแม่ ที่แม่นนี่แต่ว่าแบบบางหม้อบางมื้ออันใดสัญญาณดี อันใดสัญญาณบ่ดีจั่งซี้นะ
อืม
สามเครื่องก็สามเครือข่าย ก็
บ่ดีเบิดทั้งสามบ่ได้ถ่าย
บ่แม่นซื้อมานี่ก็หาค่าโทรศัพท์เดือนเดียวก็ได้แล้วแหม
อืม
แม่น ก็ได้มันได้คืนแล้วแหม
แม่ใช้บ่เป็น iPhone
อืม แม่ซื้อนี่เดะล่ะ อันนี้แหม
Oppo
บ่แม่น Ultra แหม24 Ultra แหม
โอ้
อืมแม่ใช้อันอิหยังผู้นี้อันนี้
Samsung แหม
อิหยังผู้นี้อันนี้ Vivo Oppo
Vivo บ่ Samsung 24 Ultra นะกล้องแบบโคตรชัด
บ่แม่น Oppo Reno 8อิหยังนั่น
Oppo นั่นแหละ Oppo Reno
อืม นี่อันนี้ iPhone มันใช้ยาก
อืม ของอิงบ่นะ
แม่น อยู่นำแม่เพราะว่านางบ่ได้ถือโทรศัพท์
บ่ค่อยเล่น
มันบ่ค่อยเล่นโทรศัพท์มันโพสต์แต่งาน ให้มันพักผ่อนแล้วก็ไปซ้อมเพลง
อืม
เอาพ่อเอกเอาไว้ถ่ายคลิปสองเครื่อง
ตอนนั้นนางบ่ค่อยเล่นโทรศัพท์แม่นบ่บ่จับ
นางบ่ค่อยเล่นโทรศัพท์
ฝากซิงเกิลใหม่ในเด้อวันที่1เป็นใส่เสียง พอกับนางเอก MV
เป็นจั่งหน่อยติ
เห็นว่าก็ให้เบาก่อน
เจ้ามั่นใจแล้วบ่
ฮะ
พอการใช้
รับรองว่าไปยืนอยู่หน้าผานี่ถ้าจะสวยใส่ชุดราตรียืนอยู่หน้าผา
โอ้ย
พาใดหนิชนะใด
ถ้าอะไร
เกาะอกอยู่บ่
โอ้
เกาะอกอยู่บ่
ว่า
ใส่เกาะอกแล้วบ่
อย่าหาเฮ็ดข้อยไปทั่วทีปเด้อข้อยบ่ไปเด้
บ่
สิบ่ติด
โอ้เขาบอกเล็ดไปสละ
ติดหนึ่งและหนึ่งและหนึ่งมาแรง
ไม่ติดอะไรแรงทั้งนั้น
ติดเรตแล้วก็
เฮ็ดเรียนไปสละ เฮ็ดเรียนได้รู้ว่าไปสละ ก่อนสิพาจะไปกินอันต้มปลาโขงอยู่ริมโขงแซ่บแซ่บ มันมีร้านอาหารอยู่ริมโขง เขาจะไปถ่ายเส้นเรื่องแค่นั้นล่ะ บรรยากาศดี
โอ้ยเบิ่งมันแดดเพราะมันสิแดดอยู่เดะนี่
แต่
แดด
ไม่อยู่ริมโขงไผสิไปถ่ายกลางแดดเนาะเขาก็ไปนั่งจูจีกันใต้ห่มขามนู่นนี่นั่น
โอ้
อาบน้ำครับ เอาเด็กจีบเมื่อไร
เมื่อบอกว่ามาเปลี่ยนกระเป๋าซื่อ
โอ้ยอาบน้ำก่อน
โอ้รถหอนได้ กระจกลงไป
นี่ผักสวนครัวล้อมบ้าน อิหยังละบาดนี่ มันคืออิหยังพี่น้อง หลังบ้านนะครับ
แม่ เอาไว้ซื่อๆเขาบ่ได้ใช้มันได้ผ่าน
มันบ่อันนั้น
น้องทองขวาน้องทองขาว เนี่ยตื่นพอดี จับหู ชิบชิบ ชิบชิบ นี่ครับบรรยากาศหลังบ้าน บรรยากาศดีครับ
เป็นหยัง คือกับเว้าขึ้นอีหยังก่อน
โอ้เดี๋ยวบอกว่านี่แหม่นี่แหม่
โอ้ยเสียมันด่า คือกับเว้าไปเลยไปเลยเกี่ยวนั่น
มาสวยอยู่
ก็ต้องงงเขาถามความก่อนเนาะ
เปิดแอร์เลยนะออฟฟิศ
เอาคือว่าอาบน้ำคือว่าอาบ ไม่เกี่ยว
เมื่อซักอันนั้นตาไป
ไปเสียเออถ้าสิไปกันแห่งไหนก็ดี
บ่ได้เอามาซักนำที่ละบ่ได้สูตรเรา
แดดปานนั้นแป๊บเดียวมันก็
เนาะบริสุทธิ์มันอันนั้นไม่เดียว